สวัสดีครับ อยู่กับพี่ต้อมเกษตรอินทรีย์วิถีพึ่งตนเองครับผม วันนี้ผมได้ฝรั่งสุ่ยมี่มา เดี๋ยวมาชิมกันให้ดูเนาะเอ่อ ถามว่าเคยกินมาก่อนไหมเคยกินมาบ้างนะ แต่ก็ คือตอนตอนที่ไปเที่ยวสวนที่ไหนสักที่ผมจำไม่ได้ คือมันมันชิมหลายหลายหลายพันนะเนาะไม่ได้ชิมจริงจังสักทีวันนี้ได้มาจากสวนอุ้ยพันไม้เนาะเขาให้มาเป็นสิบกิโลเลย เดี๋ยววันนี้ผมมารีวิวไอ้เจ้าฝรั่งสุ่ยมี่กัน ว่ารสชาติรสสัมผัสมันเป็นยังไงเนาะเห็นมีพี่ๆหลายท่านบอกว่าสุ่ยมี่เนี่ยแทบจะเป็นเขาเรียกอะไรที่หนึ่งของฝรั่งไส้ขาวแล้วอร่อยกว่ากิมจูอีกโอเคเดี๋ยววันนี้ผมมากินให้ดูดีกว่าแต่ไม่ได้กลับกล้องให้เห็นหน้าเนาะพอดีตาอักเสบอยู่ตาบวมก็เลยมาแนวเห็นแต่มือเนี่ยเนาะโอเคเดี๋ยวมาลองชิมกันเลยเนาะกับฝรั่งสุ่ยมี่เนาะว่ารสชาติจะเป็นยังไงแล้วก็เดี๋ยวผมมาสรุปให้ฟังว่าสุ่ยมี่เนี่ยน่าปลูกไหม เดี๋ยวลองชิมกันจะๆเต็มๆก่อนเนาะว่ายังไม่เคยกินแบบเต็มเม็ดเต็มคำเต็มปากสักทีโอเคครับก่อนอื่นเลยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องพี่ต้อมเกษตรอินทรีย์วิถีพึ่งตนเองด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเราจะได้ไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆก่อนใครเดี๋ยวชอบไปพร้อมกันเลยครับได้มาสองสามสองวันสามวันแล้วเนาะแช่อยู่ในตู้เย็นเดี๋ยวมาดูความกรอบกันก่อนปรับกล้องขึ้นนิดนึง อ๋อ เอาลูกแกะจัดๆก่อนเนาะลูกนี้ละกัน ฟังเสียงนะ แต่นี้ค่อนข้างจะ สุกเกิน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเขาเรียกอะไรมันเริ่มฟูเนาะเดี๋ยวผมชิมฟูๆกันแล้วเนาะลูกนี้ยังยังไม่ค่อยสุกเท่าไหร่เดี๋ยวลองอีกที ฟังเสียงครับ อืม หวานมากอ่ะ อ๋อ สัมผัสแรกเนาะถ้าเทียบกับกิมจูที่บ้านนะ อันนี้เขาจะมีความความเข้มของรสชาตินำคือจะเปรี้ยวนำกว่าแต่ไม่ใช่แบบเปรี้ยวปี๊ดอะไรนะเขาเรียกเปรี้ยวหวานนะเนาะเปรี้ยวหวานนะนำกว่ากิมจูแล้วก็ค่อนข้างกรอบนะขนาด จับดูลูกแล้วเนี่ยมันเหมือนจะสุกจนนิ่มแล้วเนาะแต่แต่กรอบนะถ้ากิมจูเนี่ยลักษณะการสุกเปอร์เซ็นต์ขนาดเนี้ยจะจะนิ่มกว่านี้แต่อันนี้ยังคงความกรอบอยู่เดี๋ยวผมลองอีกที อืม คือพอลองคำที่สองเนี่ยจะรู้สึกถึงความ ฉ่ำน้ำกิมจูเนี่ยถ้าสุกมากๆเนี่ย เอ่อเนื้อสัมผัสของเนี่ยน้ำจะน้อยกว่านี้นะแต่อันเนี้ยสุ่ยมี่เนี่ยรู้สึกว่าน้ำฉ่ำมากๆเลยครับ เนี่ยเดี๋ยวลองเทสสองอย่าง กินบริเวณด้านในก่อนแล้วค่อยกินบริเวณเปลือกตรงนี้ คือถ้าคนชอบฝรั่งบางคนเคยกินฝรั่งจะรู้สึกว่า ด้านที่ใกล้เปลือกตรงเนี้ยรสชาติจะจะเข้มจะเข้มกว่าด้านในที่มันสุกฟูๆอย่างเงี้ยเนาะเดี๋ยวผมลองด้านในก่อนนะ ถ้าเทียบกับกิมจูเลยนะ กิมจูถ้าด้านในสุกขนาดเนี้ย จะไม่หวานเท่านี้เนาะแล้วก็จะไม่ไม่ชุ่มน้ำขนาดนี้นี่รู้สึกถึงน้ำฉ่ำมาก บริเวณด้านเปลือกนี้ รสชาติดีเลยครับ อาจจะลองแบบยังไม่ค่อยสุกเท่าไหร่ อันนี้น่าจะให้สักเจ็ดสิบแปดสิบเปอร์เซ็นต์เนาะ ฟังเสียง ฟังเสียงนะ อือหือ อือหือ กรอบกรอบยอมรับว่ากรอบกว่ากิมจูแน่นอนอะ มาเดี๋ยวผมหักให้ดูละ อืมเนี่ยนะ อ่ะชิมชิมที่แบบสุกยังไม่ถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์เนาะ อืม ให้อารมณ์ของฝรั่งกรอบแต่ไม่ใช่ฝรั่งที่แบบ ฝรั่งแข็งนะคือยังมีความกรอบซุย กว่ากิมจูนะแต่ถ้ากิมจูเนี่ยมันจะ เนื้อมันจะชั่วกว่านี้ผมอธิบายไม่ถูก อืม ฟังนะ ฮะ คือเนื้อเหมือนสาลี่มากเลย กิมจูกับสุ่ยเมี่ยเนี่ยสุ่ยมี่เนี่ยมาสุ่ยเมี่ยเคี้ยวอยู่พอดี มีความใกล้เคียง ของรสชาติแล้วก็ผิวสัมผัสค่อนข้างมากนะแต่ถ้า ถ้าจะให้แยกจริงๆมันก็จะ สุ่ยมี่เนี่ยรสชาติจะค่อนข้างจัดกว่ากิมจูกิมจูจะออกหวานนุ่มๆเนาะสุ่ยมี่จะ หวานแหลม แล้วก็ผิวสัมผัสเนี่ยเนื้อสัมผัสพวกเอ่อ texture ในการเคี้ยวเนี่ยไอตัว ตัวสุ่ยมี่เนี่ยกรอบกว่ากิมจูแน่นอน แต่ก็ขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละคนเนาะบางคนชอบฝรั่งกรอบฝรั่งออกแข็งๆฝรั่งบางคนก็ชอบฝรั่งแบบสุกนิ่มๆเนาะผมเองอะผมชอบฝรั่งสุกนิ่มๆแต่ ถ้ามาเจอสุ่ยมี่เนี่ยไอ้ลูกที่มันสุกสักเก้าสิบเปอร์เซ็นต์อันเนี้ยนะผมว่าก็อร่อยใช้ได้เลยสูสีกับกิมจูมาก ลองชิมให้หมดก่อน ฟังเสียง ถ้าให้ผมเลือกนะ ระหว่างกรอบ สุกสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ กับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่แบบเนื้อฟูๆอย่างเงี้ยนะ ผมเป็นคนชอบฝรั่งนิ่มอ่ะ ผมจะชอบ อันที่สุกฟูๆแบบนี้มากกว่า แต่ถ้าคนชอบฝรั่งแข็งก็จะแบบเนี้ย คือมันไม่แข็งกระด้างอ่ะ เนื้อฟูใช้ได้เลย เดี๋ยวผ่าให้ดูเม็ดอีกทีครับ อันนี้ผ่าไปแล้วนะ อันนี้เม็ด เม็ดก็แทบไม่มีนะ ผมว่ามันใกล้เคียงกับกับกิมจูนะ แต่ถ้าผลเนี่ย ถ้าเห็นผลแล้วสามารถแยกได้เหมือนกัน เพราะลักษณะผลเขา เขาจะต่างกันนิดนึง แต่ถ้าคนคนไม่ได้ปลูกอ่ะ คนไม่ได้อยู่ฝรั่งก็ ผมผมมองว่ามันคล้ายกันมาก แต่สุ่ยมี่เนี่ยค่อนข้างมีผลใหญ่ ใหญ่กว่ากิมจู อ่ะเดี๋ยวดูเม็ดตัวที่ เอ่อยังไม่ค่อยสุกเท่าไหร่ ผ่าครึ่งเลยดีกว่า เนี่ยเม็ดน้อยเหมือนกัน เม็ดน้อยเลยเนี่ยมีเม็ดเดียวเอง เนี่ยเนาะ ถ้าคนชอบฝรั่งกรอบก็จะ ชอบกิมจูอ่าสุ่ยมี่มากกว่า โอเค ถือว่า ค่อนข้างใกล้เคียงกันนะระหว่างกิมจูกับสุ่ยมี่เนี่ยอ่าสุ่ยมี่จะให้ความกรอบกิมจูจะให้ความฟูนุ่ม ก็ขึ้นอยู่กับความชอบแล้ว อ่าทีนี้วันนี้เราไม่ได้มีต้นให้เขาดูเนาะแต่แต่จากที่ไปดูมาที่สวนเขาเนาะ ต้นสุ่ยมี่เนี่ยค่อนข้างเป็นฝรั่งที่ต้นแข็งแรงกว่ากิมจูนะมีลำต้นที่ใหญ่กว่า คือฝรั่งมันจะมีอยู่ อยู่สองสองสองประเภทนะสำหรับต้นฝรั่งอันนี้สำหรับผมนะถ้าแยกแยะก็ได้อย่างกิมจูเนี่ยมันจะเป็นฝรั่งที่ไซส์ค่อนข้างเล็กหน่อยลำต้นนะ ถ้าอย่างหงเป่าสือสุ่ยมี่ แป้นสีทองอะไรเนี่ยจะเป็นฝรั่งที่ลำต้นทรงพุ่มค่อนข้างใหญ่ ก็จะได้เปรียบเรื่องความคงทนนะเนาะ จมจมน้ำน้ำท่วมโดนน้ำท่วมได้นานกว่าแล้วก็เรื่อง การยืนต้นตายเนี่ยทางกิมจูเนี่ยมีเปอร์เซ็นต์การยืนยืนต้นตายสูงกว่า ทางสุ่ยมี่เนี่ยเขาจะออกเขาเรียกว่าอะไรต้นสมบุกสมบันกว่าทนน้ำทนโรคทนอากาศทน โรคแมลงได้เยอะกว่า ก็สำหรับใครจะปลูกเชิงพาณิชย์นะผมก็แนะนำว่า มันได้ทั้งสองพันนะคือมีความใกล้เคียงกันของรสชาติ แต่ ขึ้นอยู่กับการบำรุงของแต่ละสวนด้วย เนี่ยผมมีสุ่ยมี่เนี่ยไปปลูกที่สวนที่นครสวรรค์แล้วที่ทำแบบอินทรีย์เนาะเดี๋ยวถ้ามันติดผลผลิตเมื่อไหร่เดี๋ยวต้องไป test อันนี้มันเป็นฝรั่งที่ได้มาจากสวนสวนคนอื่นเขาเนาะก็เลยยังไม่รู้ว่า นี่ขนาดเขาใช้เคมีปลูกนะก็ยังออกรสชาติที่แบบ ค่อนข้างโอเคเลยนะบางบางคนนะถ้าซื้อฝรั่งจากตลาดมาเนี่ยมันค่อนข้างจืดอะต้องมาจิ้มพริกกงพริกเกลืออะไรเงี้ยแต่อันเนี้ยคือมีรสชาติเลยไม่ต้องจิ้มพริกเกลืออะไรทั้งสิ้นคือคล้ายๆกับกิมจูที่ผมปลูกที่นครสวรรค์นะอันเนี้ยคือถ้าสุ่ยมี่ที่นครสวรรค์มันออกผลแล้วผมอยากรู้เหมือนกันว่ารสชาติเนี่ย มันจะเข้มกว่ากิมจูที่นู่นอีกไหมถ้ามันเข้มกว่ารสจัดกว่า อ่าเขาเรียกอะไรอร่อยกว่าเนี่ยสุ่ยมี่ก็น่าสนใจในการปลูกเหมือนกัน ก็เพื่อจะขยายพันธุ์เพิ่มที่นู่นนะเนาะ อีกชิ้นนึงอีกชิ้น กรอบดิ นี่ขนาดสุกจัดๆเนาะ โอเคครับวันนี้ก็ มารีวิวเจ้าตัวฝรั่งสุ่ยมี่เนาะ ผมว่าเป็นสายพันธุ์ไส้ขาวที่น่าสนใจ เอ่อ ไม่แพ้แป้นสีทองไม่แพ้กิมจูเลยแล้วก็ต้นพันธุ์ในขณะนี้ราคาไม่แพงด้วยต้นพันธุ์ถ้าอยู่หน้าสวนเนาะสำหรับสวนสวนพันไม้กับสวนร้านอุ้ยพันไม้นะต้นละสามสิบบาทไปซื้อได้ที่หน้าสวนแต่เขาไม่ส่งอะเนาะต้นพันธุ์แข็งแรงสวยเลยแต่พอดีวันที่ผมไปเนี่ยแบนหมดแล้วก็เลยไม่ได้ถ่ายไอ้เจ้าสุ่ยมี่เนี่ยมาให้ดูได้แต่ผลมาก็เลยกลับมาถ่ายคลิปที่บ้าน โอเคครับสำหรับใครกำลังสนใจปลูกฝรั่งอะเนาะสุ่ยมี่ผมแนะนำก็ ก็น่าสนใจนะราคาต้นพันธุ์ไม่แพงด้วยอยู่สามสิบบาท ช่วงเอ่อฤดูการปลูกอะเนาะ ช่วงฤดูการปลูกของฝรั่งเนี่ยมันจะช่วงช่วงหน้าร้อนหน่อยๆก่อนเข้าหน้าฝนอะไรเงี้ยช่วงหน้าราคาฝรั่งจะค่อนข้างสูงต้นพันธุ์นะนะ แต่ถ้าช่วงนี้หลังฝนไปแล้วเนี่ยสามสิบบาทรับหน้าสวนเป็นกิ่งตอนอนุบาลมาเรียบร้อยแล้วสามารถลงปลูกได้เลยถ้ามีระบบน้ำเนาะก็ใครสนใจก็ลองติดต่อเข้ามาดูครับเดี๋ยวผมมาให้เบอร์คือคอมเมนต์ไว้ในใต้คลิปก็ได้เดี๋ยวผมเอาเบอร์มาให้เนาะสำหรับสวนสุวรรณพันไม้กับร้านอุ้ยพันไม้เนาะ สองร้านเนี้ยเขาเป็นพี่น้องกันซื้อร้านไหนก็ได้เหมือนกัน โอเคครับวันนี้ก็พามาชิม เจ้าฝรั่งสุ่ยมี่เนาะอร่อยเหมือนกัน อร่อยใช้ได้เลยเฮ้ย อีกชิ้นนึงอีกชิ้นนึงก่อนวาง โอเคครับก็สำหรับการรีวิวเจ้าฝรั่งสุ่ยมี่เนาะใครสนใจก็ลองคอมเมนต์ไว้ในใต้คลิปเนาะเดี๋ยวผมเอาเบอร์มาทิ้งไว้ให้โอเคครับก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องพี่ต้อมเกษตรอินทรีย์วิถีพึ่งตนเองด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะจะได้ไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆก่อนใครวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ เห็นเฉพาะปากนะตาอักเสบอยู่เลยไม่กล้าถ่ายหน้า ผมกัดให้ดู อันนี้ตัวที่สุกจัดๆเนาะ อันนี้ตัวที่สุก เจ็ดสิบแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ฟังเสียงนะ ตัวเองว่าเป็นไงกับกิมจู กับกิมจูตัวเองว่าเป็นไง
มันเคี้ยวง่ายกว่ากิมจู
กิมจูจะอร่อยกว่าไอ้นี่กว่านี้ครับ
รสชาติอร่อยกว่ารสชาติกิมจูอร่อยกว่า
อ๋อแต่เนื้ออันเนี้ย
เนื้ออันนี้เคี้ยวง่ายกว่า
อันนี้เนื้อเนื้อกรอบเนื้อนี่กว่าใช่ไหม
เนื้อกรอบกว่า
อืมโอเคครับไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีครับ